อืม ได้ยัง เย่ อ่ะโอเค สวัสดีครับ ผมชูเดงเฮ้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค สวัสดีครับ ผมนายชุติเดช เปรมธีรกุลนะฮะม ห้าทับสามเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโอเคหนึ่ง ครับผมก็ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปนะฮะ ก็ต้อง ขอแสดง ความขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณจริงๆ ใช่ ขอบคุณจากใจจริงเลย ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์กันด้วยนะฮะ ไม่ใช่ โอเค ไม่ต้อง ไม่ต้อง ฮะ ก็คือสิ่งที่อยากพูดจริงๆก็คือ เออขอโทษที่ส่งงานช้าครับผม ก็เหตุมันมีอยู่ว่าผมติดละครนะฮะ ไม่ใช่ละครสิ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออซีรีส์เกาหลีใช่ไหม ใช่แหละ เออ ผมติดซีรีส์เกาหลีสามเรื่อง ใช่ เออ ก็ขอโทษด้วยนะฮะ ก็คือ ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะมาแนะนำซีรีส์เกาหลีให้ทุกคนดูเฉยๆ ให้ทุกคนไปติดเล่นนะฮะ ก็นอกจากผมแล้ว ผมมองว่าทุกคนจะติดกันนะฮะ ก็คือ เรื่องแรกนะฮะ เรื่องที่ทุกคนควรจะถอดสมองก่อนเข้าไปดูนะฮะ ก็คือ รักไหมนะเลขาคิมนะฮะ ก็คือมันเป็นเรื่องที่โคตรจะปัญญาอ่อนของคนสองคนนะฮะ ก็ไปดู trailer trailer กันเอาเองนะฮะ ก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้
เพราะเลขาคู่ใจดันมาขอลาออก
วันนี้คุณทำดีมากอยากได้อะไรก็บอกเลยนะ
คือฉันกำลังจะลาออกค่ะ
คุณไม่มีทาง หาเจ้านายที่ perfect อย่างผมได้อีกแน่
What's Wrong with Secretary Kim รักไหมนะเลขาคิม รักแรกพุธที่ห้า
จ้างเลย
กันยายน สองทุ่มสิบห้า ทาง สามสิบหก Series Hit
แล้วก็ เออ เรื่องที่สองฮะก็คือ Snowpiercer เออ อันนี้ผมว่ากิมมิคก็ดีนะ ก็ชอบชอบผมชอบ เรื่องนี้ชอบจริงๆ ก็ควรใส่สมองเข้าไปดูนะฮะ ไม่ต้องถอดสมองนะเรื่องนี้ โอเค ก็เป็นเรื่องที่เครียดดีก็ชอบนะฮะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายนะฮะ ก็คือ เอ่อ อะไรวะ เอ้โบรุโตะนายรู้ไหมว่าเรื่องอะไร อ๋อ นึกออกแล้วนะ หลังจากที่คุยกับโบรุโตะมานะฮะ เออ ไม่ใช่ละ ก็คือเรื่องมนต์รักนะฮะ รักลับแลฮะ ถ้าพูดชื่อผิดก็ขออภัยด้วย อ่ะ ก็คือเรื่องนี้แม่งโคตรสนุกเลยนะฮะ ก็ไปหาดูกันนะฮะ ก็ แนะนำเท่านี้นะฮะ ก็ อืม จริงๆก็มีอีกเหตุผลหนึ่งนะที่ เออ ส่งงานช้าฮะ ก็คือติดเกมครับ ใช่ ติดเกม คือติดเกม Valorant นั่นเอง จะกระซิบทำไมวะ ก็คือติดเกม Valorant นะครับ คือมันเป็นเกมที่โคตรจะมันเลย คือตอนแรกผมก็ไม่ได้กะโหลดหรอกนะฮะ ก็ คือตอนแรกก็เล่น ซี เอส จี โอ ใช่ แล้วอยากเล่น Overwatch แต่ไม่มีตังค์ซื้อนะฮะ ก็ตามสไตล์เด็กนั่นแหละ จนมีคนคนหนึ่งนะฮะ เขาไม่เชื่อ เขามาชวนผมเล่น Valorant ฮะ ใช่ ติด นั่นแหละ ก็ติดเลย คือวันๆไม่ทำอะไร มีเรียนดูซีรีส์ Valorant แล้วก็มีเล่นเกมกับเพื่อนแค่ฮะ หมดแหละวันวันหนึ่ง ก็ ประมาณเท่าไหร่แล้วสองนาทีกว่าก็ฮี <laughs> อย่าโพสว่าเอาสองนาทีกูคืนมานะฮะก็ไม่ต้อง ฮี ผมก็ไม่กินเวลาไปแล้วนะฮะก็ อ๋อใช่ใช่ใช่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี ที่แล้วนะก็คือพอเกิดศาสนานะฮะ ก็คลิกเข้าไปดูตรงนี้นี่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 ผมจะขึ้นมาให้ตรงนี้เลยเป็นกรอบปึ้งปึ้งสิเออเออเข้าไปเออนั่นแหละ แล้วก็ คลิปนี้ลืมบอกว่าเป็นวิวัฒนาการศาสนาฮะก็เนื้อหาเป็นไงก็ไปติดตามกันนะฮะแต่ผมขออภัยไว้ในที่นี้เลยว่าเรื่องเสียงมันจะ เอ่อแย่นิดนึงนะฮะก็ต้องขออภัยอย่างหนักหน่วงเลยนะฮะ คือขออภัยจริงๆนั่นแหละ แล้วก็ คลิปนี้น่าประมาณห้านาทีถึงหกนาทีนะฮะก็อย่าข้ามช่วงนี้ไปเลยนะฮะผมขอร้อง กราบเลยอย่าข้ามนะฮะ ก็ดูไปนะฮะพอคลิปมันจะได้หกนาทีผมจะได้ผ่านโอเคบ๊ายบายขอบคุณครับ
หนึ่ง ศาสนาปฐมภูมิ มีพื้นฐานอยู่ที่ความต้องการการบรรเทาความกลัวภัยธรรมชาติหรือความกลัวตายนั่นเอง จึงแสดงออกมาเป็นรูปธรรมด้วยพิธีกรรมทางมายา และข้อห้ามที่เป็นกฎของสังคม โดยแบ่งออกเป็นหกลัทธิ หนึ่ง ลัทธิมายาไสยศาสตร์ สอง ลัทธิบูชาธรรมชาติ สาม ลัทธิวิญญาณนิยม สี่ ลัทธิบูชาสัตว์ ห้า ลัทธิบูชาบรรพบุรุษ และ หก ลัทธิผู้นับถือผู้ยิ่งใหญ่ และแบ่งออกเป็นพลังเหนือธรรมชาติ สาม ลักษณะ หนึ่ง อำนาจที่แฝงอยู่ในต้นไม้ ทะเล ภูเขา แม่น้ำ สัตว์ สอง อำนาจที่มีลักษณะเป็นบุคคล เช่น วิญญาณบรรพบุรุษ ผีสางเทวดา เจ้าป่าเจ้าเขา สาม อำนาจที่มีความหมายต่อบุคคลในเผ่า เป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนยอมรับได้ อาจให้คุณหรือโทษก็ได้ ครับ สอง ศาสนาโบราณ คือ ศาสนาที่ตั้งตามความคิดของคนโบราณ เพื่อตอบปัญหาว่าด้วยความปลอดภัยจากสถานการณ์ต่างๆของธรรมชาติ หนึ่ง เทพเจ้า เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจทั้งในโลกและปรโลก สอง มีลักษณะคือเชื่อเรื่องเทพเจ้า เป็นพหุเทวนิยม ไม่นับถือศาสดา และมีพระคัมภีร์ สาม ศาสนาโบราณที่เป็นศาสนาที่ตายแล้ว คือไม่มีผู้นับถืออยู่แล้ว เช่น ศาสนาในทวีปเอเชีย ได้แก่ ศาสนาบาบิโลน ศาสนาพวกฮิตไท ศาสนาโบราณในทวีปแอฟริกา เช่น ศาสนา ศาสนาอียิปต์โบราณ ศาสนาในทวีปยุโรป ได้แก่ ศาสนากรีกโรมันโบราณ ศาสนาติวตันสแกนดิเนเวียโบราณ ศาสนาในทวีปอเมริกา เปรูโบราณ หรือศาสนาอินคา ศาสนาเม็กซิกันโบราณ หรือมายาอันเทก สาม ศาสนาปัจจุบัน คือศาสนาที่ยังมีผู้นับถืออยู่ มีองค์ประกอบครบถ้วนและมีบทบาทต่อสังคมในชั้นต่างแบ่งตามแบ่งตามปฏิสัมพันธ์ภูมิประวัติศาสตร์และเผ่าพันธุ์ ได้แก่ หนึ่ง ศาสนาอารยัน ได้แก่ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสนาเชก ศาสนาพุทธ และศาสนาสิกข์ สอง ศาสนาเซมิติก ได้แก่ โซโรฮัสเตอร์ ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม สาม ศาสนากลุ่มมองโก ได้แก่ ศาสนาเต๋า ศาสนาขงจื๊อ และศาสนาชินโต ครับผม ตอนนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ เย่